จากไหนเนี่ยวัยรุ่น
มาจากอ่างเก็บน้ำหนองชวีครับ
ขี่รถอันนี้มานะ
ใช่
ลองเปิดไฟใต้
แล้วครับแต่ว่าไฟยังเปิดได้อยู่
เปิดกุญแจเปิดกุญแจดู
ใช่ครับ แต่ว่ามันบิดไม่ออกเลย
เหรอ
เมื่อกี้ตอนอยู่นู่นก็แดงเลยครับ
อ่ามีที่ชาร์จด้วยเหรอบ้านเองอยู่ไหนวัยรุ่น
บ้านอยู่ อันนี้จะออกไปรับจ้างล้างจานอยู่ที่ท่าใหม่ ร้านเป็ดครับ ตรงแถวแถวแว่น
ไม่เคยเห็นหน้าเลยพี่ไปกินข้าวร้านนั้นบ่อย
ผมไปล้างเฉพาะตอนกลางคืนกันครับ ตอนกลางวันไม่ได้ไป
กลางวันเขาเปิดไอ้กลางคืนเขาเปิดเหรอ
ไม่ครับเขาเขาปิดร้านกลางคืนครับ แล้วเขาเปิดให้ล้างอยู่ข้างหลัง
อ๋อเองมาจากหนองชวี
ใช่ครับ
ไม่แวะเข้าบ้านก่อนนะ
พวกผมเพิ่งออกมากัน
มาจากหนองชวีแล้วก็จะไปนี่เลยจะไปท่า
ใช่
เอ๊ะไม่ตรวจสอบความพร้อมหน่อยอะ
ใหม่เลย
รถเองเหรอ
รถใคร
ใช่ครับ เป็นรถพวกผมเอง
รถใคร
รถพ่อเขาซื้อมา
พ่อหรือว่าพวกผมพ่อผมหรือพวกผม
พ่อ
พ่อเรา
ใช่ครับ
ไม่ได้ขโมยมา
ไม่ได้ขโมย
เนี่ย
ผมสิบเก้าครับ สิบสี่ครับ
สิบสี่
ผมรีบออกมาด้วยผมก่อนจะโทรกลับ
ขอถ่ายรูปให้ลูกนะหนุ่มนะ
ได้ครับ
เออเออถ่ายรูปให้ลูก
จะเจอ
แม่เขาเดี๋ยวแม่เขากำลังจะมา
ทำไม
มีอะไรก็
เอ่อถ้าไม่ได้ขโมยมาก็ดีแล้วถ้ารถเราอ่ะแค่กลัวขโมยแค่นั้นแหละ
ดีแล้ว เออ
โอเค
ไปอยู่ที่วางบางนะหนู
ครับ เออ